สวัสดีลูกค้าและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานปืนศูนย์นะครับ ก็จะมีทรงมือสอดอยู่4กระบอก แล้วก็กำคอล่องนิ้ว1กระบอกนะครับ ส่วนกระบอกสุดท้ายนี่จะเป็นงานเปิดเบอร์นะครับ ก็มารีวิวให้ชมนะครับ ลำแรกนะครับ เป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ ฝั่งนี้ติดขาวอยู่นิดหน่อยนะครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นดำล้วนเลยนะครับ กระบอกนี้ น่าจะเป็นของพี่สายันนะครับ กระบอกที่2เป็นไม้ชิงชันทั้งลำนะครับ นี่นะครับ กระบอกที่3ที่4จะเป็นไม้ประดู่นะครับ นี่นะครับ กระบอกที่5ที่6จะเป็นไม้พยุงลายไฟนะครับ นี่นะครับ กระบอกที่6นี้จะเป็นงานเปิดเบอร์นะครับ ผมเปิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับลำนี้ เบอร์ละ130นะครับ พอดีผมไม่ได้ใส่ศูนย์ด้านหลังนะครับ ก็รูปแบบงานก็ประมาณนี้นะครับ เป็นไม้ พยุงไฟทั้งลำนะครับ แกะ checker ด้วยนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับลำนี้ เปิดทายผลเลขท้าย2ตัวล่างนะครับลำนี้นะครับ เบอร์ละ130นะครับ ก็เบอร์ก็ยังเหลือว่างอีก เยอะอยู่นะครับ ท่านใดสนใจเบอร์ไหนก็โทรมาสอบถามได้นะครับ นี่นะครับ สเปคชุดนี้ส่วนมากจะเป็นรางเมตร30นะครับ ปีก55ระยะชัก70นะครับ ระยะก็เป็นมาตรฐานนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการระยะเท่าไหร่ก็แจ้งได้นะครับ ก็มี เมตร4อยู่กระบอกหนึ่งนะครับ ลูกค้าเอาระยะชัก75นะครับ นี่นะครับ ก็มีอุปกรณ์ให้พร้อมยิงนะครับ ชุดนี้ผมแถมลูกดอกให้2ลูกนะครับ จะเป็นหัวพอกนะครับ ถ้าเป็นหัวธรรมดาจะแถมให้3ถ้าเป็นหัวพอกผมจะแถมให้2ลูกนะครับ ราคาไม้ประดู่นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 4,400 นะครับ ถ้าไม้กระพี้เขาควายแบบนี้นะครับ ราคา 5,400 นะครับ จะเป็นรางไม้มะค่าแต้ ถ้าลำที่2ไม้ชิงชันทั้งลำจะอยู่ที่ 6,200 บาทนะครับ ถ้าเป็นรางมะค่าแต้ก็จะอยู่ที่ 5,400 นะครับ เท่าไม้กระพี้นะครับ ราคานะครับ แต่ถ้าเป็นไม้ชิงชันทั้งลำไม้ รางชิงชัน ราคาก็จะแพงขึ้นนะครับ เพราะว่าผมซื้อมา ราคาห่างจากมะค่าแต้ก็ประมาณ 500-600 นะครับ ราคาเส้นหนึ่งนะครับ ราคาก็อัพขึ้นตามเนื้อไม้นะครับ นี่ก็เป็นไม้ประดู่ทั้งลำนะครับ 4,400 นะครับ ถ้าพยุงแบบนี้นะครับ ลายไฟนะครับ ทั้งลำแบบนี้ 8,500 นะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับตามนี้นะครับ เบอร์โทร 0929462599 นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียง ID line @929wgrrm ID อีก Line อีกอันจะเป็น 0955026338 นะครับ ท่านใดสนใจก็ โทรหรือว่าทักแชทมาตามนี้นะครับ ปืนศูนย์งานสั่งทำนะครับมัดจำ300 บาท ลูกค้าต้องการไม้อะไรก็แจ้งได้นะครับความยาวรางความยาวปีกระยะชัก ต้องการเท่าไหร่นี้แจ้งได้เลยนะครับเป็นงานสั่งทำนะครับ เดี๋ยวให้ดูลวดลายนะครับ นี่ก็เป็นมือสอดนะครับไม้กระพี้เขาควายนะครับ ทรงก็ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นไม้ชิงชันนะครับ รูปแบบงานก็ประมาณนี้นะครับเป็นไกระฆังทั้งหมดนะครับชุดนี้ผมใส่ นี่เป็นมือสอดไม้ประดูนะครับ นี่นะครับ เป็นไม้บ้านเก่านะครับไม้ประดู ส่วนไม้พยุงนี่จะเป็นรากไม้นะครับ นี่นะครับ พยุงลายไฟนะครับ นี่ลำนี้นะครับ ส่งกำคอนะครับ แกะเช็คเกอร์ทั้งลำนะครับใครอยากเป็นเจ้าของก็ มาลุ้นกันได้นะครับเบอร์ละ130นะครับเลขท้าย2ตัวล่างนะครับ นี่นะครับแกะเช็คเกอร์ด้วยนะครับ ทั้งลำนะครับ ใส่น็อตสีให้ด้วยนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ครอบไกนี่นะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกระบอกนี้ ราคา130 บาทนะครับลำนี้นะครับถ้าทายถูกนะครับ นี่นะครับ อยากลุ้นก็ โทรมาหรือทักแชทมาก็ได้นะครับ นี่นะครับรูปแบบงานก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสักพักผมก็จะแพ็คส่งแล้วนะครับ ก็มีทั้งโอนทั้งเก็บปลายทางนะครับชุดนี้ถ้าเก็บปลายทางก็จะเพิ่มร้อยละ3นะครับค่าส่ง100ถ้าลูกค้าโอนก่อนสมมุติเป็นไม้ประดู 4,400 ค่าส่ง100เป็น 4,500 โอนก่อนก็ 4,500 ถ้าเก็บปลายทางก็เพิ่มร้อยละ3นะครับ ร้อยละ 3% นะครับ ถ้า 4,000 ก็ประมาณ100นิดๆนะครับ ถ้า 6-7,000 ก็น่าจะเพิ่มเก็บ200นะครับปลายทาง นี่นะครับ สนใจทักสอบถามได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุ ชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ